ทัศนคติตอนแรกนะคะที่มีต่อทหารก็คือหนูยังถามตัวเองอยู่เลยว่า ทหารมีไว้ทำไม เพราะว่าหนูเห็นในมุมแต่ว่า เขาอะ ทำกิจกรรมที่แบบ เป็นวันสำคัญต่างๆอะไรแบบนี้ หนูไม่เห็นด้านที่เขาลงพื้นที่เขาทำเขาปกป้องแผ่นดินไทยชายแดนอยู่กันยังไง เมื่อพอหนูได้มาเห็นแล้ว หนูรู้สึกว่าเฮ้ย เราโชคดีมากเลยนะ ที่เราอยู่ในจุดที่ว่า เขาอะปกป้องเราโดยที่เราอะไม่รู้ตัว
โครงการค่ายเยาวชนรุ่นใหม่หัวใจรักแผ่นดิน Newgen สองพันยี่สิบสี่ กองทัพภาคที่ สี่ จัดขึ้นที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ห้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ ห้า ค่ายพระปกเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนักศึกษาวิชาทหารจาก ห้า สถาบันการศึกษา ภายในพื้นที่จังหวัดสงขลา เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามสิบ นาย โครงการในครั้งนี้จัดขึ้นจำนวน สาม วัน สอง คืนค่ะโดยวันแรกนะคะ ภาพบรรยากาศน้องๆกำลังทยอยกันมาลงทะเบียนเพื่อรายงานตัวนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน น้องๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หลังจากนั้นค่ะ ทีมงานของเราก็จะทำการแบ่งกลุ่มน้องๆเป็นจำนวน สาม กลุ่ม ตามภาพสีผ้าพันคอนะคะ นั่นก็คือสีม่วง สีแดง และสีเหลืองนั่นเองค่ะ หลังจากแบ่งกลุ่มเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ห้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ ห้า ค่ายพระปกเกล้านะคะ จะต้อนรับน้องๆค่ะ ด้วยการทำกิจกรรม adventure นะคะ แล้วก็มีการพลางหน้าเพื่อเป็นการสานความสัมพันธ์ หรือว่ากระชับความสัมพันธ์อันดี ระหว่างน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพราะว่าน้องๆเหล่านี้นะคะจำนวน สามสิบ คนมาจากหลากหลายโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ครับผมทัศนคติของผมที่มีต่อพี่ๆทหารตอนเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าทหารเนี่ย ต้องออกไปยิงรบราฆ่าฟันฆ่าศึก พี่ๆทหารต้องแบบต้องไปรบอย่างเดียว เป็นครูที่โหดมาก ต้องดุเราแน่เลย แต่เนี่ยพอผมได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ สุดท้ายแล้วพี่ๆเขาไม่ได้เป็นแค่ทหารอย่างเดียวพี่ๆเขาสามารถทำแสดงนันทนาการได้ entertain เราได้ แล้วก็เป็นที่ปรึกษากับเราได้ ดังนั้นผมคิดว่ามุมมองที่เรามองกับ บุคคลภายนอกบอกเรามาว่า ทหารดุโหดเหี้ยม จริงๆแล้วพอสัมผัสเองไม่ใช่เลยครับ ผมอยากบอกกับทุกคนว่าอย่าตัดสินคนจากลมปากของคนอื่น จนกว่าเราจะมาเจอด้วยตากับเราเองครับ
หลังจากนั้นค่ะ เราจะพาน้องๆเยาวชนนะคะ ลงพื้นที่ณวัดแช่มอุทิศ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาดบริเวณภายในวัดนะคะ หลังจากร่วมกิจกรรมจิตอาสาเสร็จสิ้น เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ จะเป็นการรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ ซึ่งเป็นมื้อแรกของน้องๆสำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นกิจกรรม adventure ค่ะ ร่วมสนุกและผจญภัยในรูปแบบทหาร ด้วยการพาน้องๆนะคะ ลงพื้นที่เดินทางไกลค่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะปลูกจิตสำนึกให้น้องๆรู้จักนะคะ การเก็บขยะบริเวณสองข้างทางค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสอนสาธิตในเรื่องของการเอาตัวรอดในป่าต่างๆนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ในกรณีที่หลงป่า เดินทางไกลเสร็จสิ้นนะคะ แน่นอนว่ากองทัพจะต้องเดินด้วยท้องค่ะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ เราก็ได้มีกิจกรรมให้น้องๆเรียนรู้การฝึกดำรงชีพในป่า และการประกอบอาหารในสนามค่ะ ซึ่งก็จะเน้นการมีส่วนร่วม บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน น้องๆให้ความร่วมมือและรู้สึกสนุกกับการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะซึ่งอาหารแต่ละอย่างแต่ละชนิดที่น้องๆปรุงมาบอกเลยว่าน่ากินสุดๆนะคะ เพราะว่าทีมงานของเรานะคะ ได้ทำการชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วรสชาติบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ รับประทานอาหารเย็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เราจะให้น้องๆนะคะ เข้าประจำจุดที่พักค่ะ เพื่อพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ หรือว่าอาบน้ำแต่งตัวค่ะ โดยเราให้เวลาน้องๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาเราก็จะทำกิจกรรมนันทนาการค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับโครงการค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่หัวใจรักแผ่นดิน Newgen สองพันยี่สิบสี่ ของกองทัพภาคที่สี่นะคะ วันแรกตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มเป็นไปด้วยความสนุกสนาน น้องๆเยาวชนทั้ง สามสิบ คนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ วันที่สองเริ่มขึ้นแล้ว ตื่นเช้ามาเราต้องเพิ่มพลังกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมทัศนศึกษา ดูงานนะคะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งแผนกสารนิเทศศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สี่ ของเรา ในวันนี้นะคะนำโดยพันเอกหญิงผุษดีเต็มยอด รองหัวหน้าแผนกสารนิเทศค่ะ จะลงพื้นที่จัดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่หัวใจรักแผ่นดินเป็นวันที่สองค่ะ ซึ่งเป็นการนำเยาวชนนะคะลงพื้นที่เรียนรู้ภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนไทยมาเลเซียของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า ค่ะในระหว่างเดินทางค่ะ เราก็จะมีพี่ๆจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ห้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ ห้า ค่ะ คอยทำกิจกรรมนันทนาการนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยมีความรู้สึกเป็นกันเอง แล้วก็สร้างความสนุกสนานนั่นเองค่ะ และเมื่อเดินทางมาถึงที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า นะคะ ก็จะมีพันเอกจตุพรธานีพัฒน์เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า ให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปภารกิจที่สำคัญให้น้องๆเยาวชนได้รับทราบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้องๆเยาวชนลงพื้นที่ณด่านศุลกากรสะเดา เพื่อดูขั้นตอนและวิธีการตรวจคนเข้าเมืองและสิ่งผิดกฎหมายก่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ
หัวใจรักแผ่นดินสำหรับผมนะครับ คือเป็นการที่ว่าเราต้องอยู่เพื่อทำทำความดีต่อสังคม เพื่อให้ประเทศชาติพัฒนาขึ้นดีขึ้นในสังคมที่ ดีอยู่แล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกครับ เพื่อจะเป็นประเทศที่จะพัฒนาต่อไปครับ
และตอนนี้ค่ะ เราก็ได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ เพื่อดูหลักเขตแดนระหว่างสองประเทศ และในช่วงบ่ายก็จะเดินทางนะคะ ไปทัศนศึกษาอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ น้องๆเยาวชนให้ความสนใจ และมีความประทับใจในการต้อนรับ และก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
โชคดีมากๆที่ว่าเข้าโครงการนี้แล้วก็ได้ไปค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพี่ทหารทางฝั่งชายแดน แล้วก็ได้ได้รู้เกี่ยวกับหลักเขตของแดนด้วยค่ะ
เป็นคนชอบทางด้านประวัติศาสตร์อยู่แล้วที่ได้ไปที่เขาน้ำค้างก็ได้ไปเห็นอาจารย์เอ่อที่เขาอยู่ในอุโมงค์ที่เขาน้ำค้างค่ะหนู รู้สึก เอ่อวิธีการเป็นอยู่ของเขา ว่าเขาอยู่กันยังไงอะค่ะ
เสร็จจากการลงพื้นที่นะคะ บรรยากาศในช่วงเย็นๆของวันที่สองค่ะ เราจะมีกิจกรรมนะคะ เพื่อให้น้องๆได้มีความผ่อนคลายค่ะ ซึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนแล้วนะคะ เรายังเปิดโอกาสให้น้องๆแต่ละกลุ่มได้แสดงความสามารถของตนเองด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนคือแสดงออกได้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ก็ จากในการเข้าค่ายนี้ครับผมได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างประหยัด การมีการตรงต่อเวลา การ smart ของตัวเองครับเพื่อจะให้บุคลิกดูดีขึ้นแล้วก็ความรู้ที่ได้จากค่ายนะครับหนึ่งเลยคือ ทหาร เสียสละเพื่อชาติ ทุกคนก็ไม่ได้อยู่ณ กรมทหารใช่ไหมครับแต่ทุกคนก็สามารถเสียสละเพื่อชาติได้โดยการ มีจิตอาสาช่วยพัฒนาสังคมทำทุกอย่างให้สังคมดีขึ้นประเทศชาติก็จะได้ดีขึ้นครับ
เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของโครงการค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่หัวใจรักแผ่นดิน Newgen สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ได้นำเสนอความรู้ที่ได้รับจากการเข้าค่ายนะคะ ประกอบไปด้วยความรู้ทางด้านประสบการณ์และประโยชน์ที่ได้รับ ภารกิจของทหารและการป้องกันชายแดน และแนวทางการร่วมเป็นเครือข่าย สนับสนุนงานของกองทัพบก รวมไปถึงการขยายเครือข่ายค่ะซึ่งน้องๆเยาวชนนะคะ ก็ได้มีการนำเสนอข้อมูลในมุมมองของตัวเองได้อย่างน่าสนใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้มีการมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการกับเราด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากพันเอกสรรเสริญพุ่มเกิด รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ เป็นประธานในการมอบนั่นเองนะคะ